ผู้ชายเวลาผู้ชายมองเขาเราผู้ชายด้วยกันเรารู้ไง
แม่ นี่แหละเลือกที่จะเย็บ <laughs> คิดว่ากำไรในการเย็บผ้าเยอะไหม
ผมว่ากำไรดีนะลงทุนจาก ทีเดียวได้
ผู้ชายเย็บผ้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้แม่ถือว่าหลังจากเล่นมาออกกำลังกายเสร็จนะครับผมเจอคนดังในปัตตานีที่มีอาชีพหายากนะผู้ชายมีอาชีพที่แบบเหมือนผู้หญิงแต่ถามว่าเขามีอาชีพอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าครับครับสวัสดีครับบังชื่ออะไรครับ
กุมุสลามชื่อโกฮังครับ
โกฮังใช่ไหมครับเป็นคนที่ไหนบัง
โกฮัง เป็นคนปัตตานีเนี่ย
ปัตตานีนี่
ครับ
อ๋ออยู่แถวไหนปัตตานีอยู่แถวไหน
สำเนาเดิมยะหลิงฮะอยู่ยะหลิงครับ
ยะริงนะแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ขายเสื้อมือสองครับ
ขายเสื้อมือสองคือผมอยากรู้นะครับคือจริงๆประวัติแกนะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนใน3จังหวัดน่าจะรู้จักแกเพราะแกเชี่ยวชาญช่ำชองและโชคโชนแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการฟุตบอลด้วยแล้วผมมาเล่นกับแกวันนี้มาเจอแกก็เลยอยากสัมภาษณ์แกแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นวันนี้ผมอยากทราบว่าแบเรียนเนี่ยได้ข่าวว่าแบเรียนสุดท้ายเนี่ยแบเรียนเรื่องอะไร
ครับผม ถ้าพูดตามแบบบ้านๆเลยเรียนเย็บผ้า
เย็บผ้า
เย็บผ้า
เย็บผ้านี่คือเสื้อเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้า ใช่
เสื้อกางเกง
เสื้อกางเกงเสื้อสูท
ครบหมดเลยเย็บได้หมดเลย
เสื้อฮาวายเย็บได้หมดเลยฮะ
เรียนกี่ปี
2 ปีปวสพอ
2 ปีวส
ปวส2 ปี
คือพูดง่ายๆว่าจบมาสามารถเย็บผ้าได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลยเค
เย็บขายไหม เหมือนเสื้อรายอนอะไรอย่างงี้เคยเย็บไหม
ยเย็บฮะเคยเย็บ
เคยเย็บเหมือนกัน
แต่เลือก
เลือก
เป็นคนเลือกที่จะเย็บให้ใครด้วย
ชอบเย็บนะครับ
เย็บ เย็บผ้าเย็บผ้า
<laughs> แล้วตอนนี้ยังเย็บอยู่ไหม
ตอนนี้จะเป็นพวกแบบ custom มากกว่า
custom คืออะไร custom เนี่ย
custom เหมือนกับว่าเป็นกางเกงยีนขาดแล้วมาปะมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ประมาณนี้
งานวินเทจอะนะ
ใช่ใช่
นี่หาชัดเจนจริงไม่ธรรมดา
รับฝึกไว้
ฝึกไว้
ยังไม่เก่งมากก็พอทำได้
ผมอยากทราบนิดนึงผู้ชายเรียนเย็บผ้าเยอะไหม
ถ้าผู้ชายเต็มอ่ะรุ่นผมอ่ะตั้งแต่ ก่อตั้งแผนกนะรู้สึกว่าผู้ชายเต็มผมคนเดียวเต็มร้อยอยู่คนเดียว
เต็มร้อยคนเดียว
เรียนผ้าเรียนกับผู้หญิง
น้องนั้นป .6 หมดเลย
ปอเนหมด
<laughs> ระหว่างผู้ชายเย็บผ้ากับผู้หญิงเย็บผ้าใครปานีตกว่ากันใครเนี้ยบกว่ากันอ่ะ
ความอันนี้ส่วนตัวเลยส่วนตัวนิสัยส่วนตัวเหมือนกับเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเราจะเย็บให้เขาให้ดีกว่าไหม
โอ
กับ
้
ผู้หญิงเป็นในช่างเนี่ยผู้หญิงไปให้ในช่างในช่างก็เย็บตามภาษาเขาวิธีแต่ของเราอ่ะเราพยายามเราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้สวยมันต้องออกมาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
อ๋อ
detail ของผู้ชายจะให้ผู้หญิงใส่
อ๋อ
มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งผู้ชายเวลาผู้ชายมองเขาเราผู้ชายด้วยกันเรารู้ไง
แม่ นี่แหละเลือกที่จะเย็บ <laughs> ผู้ชายเย็บผ้า
<laughs>
<laughs> วันนี้เป็นรายการแจ็คแป๊บโฮนะครับ <laughs> แล้วเหมือนกับในปัจจุบันนี้คิดว่าอาชีพเย็บผ้านี่สำหรับผู้ชายเหมาะไหม
ผมว่าเหมาะนะฮะเพราะว่าผู้ชายอ่ะมันแข็งแรงกว่าอายุงานเวลานั่งบนจักรอะไรมันอยู่ได้นานกว่ามันมี
ได้นานกว่า อยู่บ้านด้วยนะอยู่บ้านด้วยนะ
ใช่แล้วได้อยู่บ้านผู้ชายได้อยู่บ้านด้วยได้ดูลูกได้อะไร
คิดว่ากำไรในการเย็บผ้าเยอะไหม
ผมว่ากำไรดีนะลงทุน จาก
หมอ
ทีเดียวได้แล้วก็ที่เหลือนี่คือเขาเรียกอะไรที่เหลือจะเป็นสิ่งที่เรานำเสนอเย็บให้เขาอะ
อืม
มันจะเป็นเขาเรียกขาย
ดีไซน์แบบไหนอะไรยังไงอ้าว
ไอเดียขายไอเดียไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าลูกค้ามาอย่างเงี้ยเหมือนชุดลายยอลูกค้ามาเอาแบบมามันง่ายสำหรับในช่างมาก
อืม ใช่ไหม
มาเขามีแบบเราก็ทำตามแบบจบ
จบเลย
ใช่แต่ถ้ามาบอกว่ามาแบบไว้ใจเราอะช่างเย็บให้หน่อยปีนี้เราใส่สีแดงเราต้องการให้เลิศ
อืม อืม
เราจะเย็บยังไง
อยู่ในหัวแล้ว
ไม่เราต้องคิดก่อนเพราะว่าเราต้องดูผ้าก่อน
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันเป็นลูกไม้เราไปเย็บแบบอลังการไม่ได้เราต้องเย็บแบบพื้นๆเข้ารูปเพราะว่ามันมีลูกไม้เราต้องนำเสนอลูกไม้ลูกไม้เขาสวย
อืม อืม
ซื้อผ้ามาแพงเงี้ย
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นแบบผ้าสีพื้นๆเงี้ยเราก็ต้องเย็บให้มันแปลกๆเพราะว่ามันไม่มีลูกไม้ให้โชว์ไอ้นี่เขาจะโชว์ลูกไม้เราก็ต้อง
อืมอืม เอาตรงว่าถ้าเย็บเสียก็เสียเลยนะ
ใช่มันเสียก็เสีย
โอ้โหแบบ แล้วตอนนี้คิดว่าแบบเหมือนสำหรับคนที่แบบไม่มีอาชีพหรือไม่มีงานเนี่ยคิดว่าผู้ชายมาเย็บผ้าเนี่ยคิดว่าเป็นอาชีพที่ดีไหม
มัน ผมว่าโอเคนะฮะเพราะว่าตอนนี้พวกเสื้อบอลร้านเสื้อบอลอย่างเงี้ยก็ต้องการคนเย็บผ้าเยอะนะฮะ
โอ
แล้วเวลาเย็บผ้าเนี่ยผู้หญิงบางทีเขามีแฟนอยู่ที่บ้านบางทีมาเย็บผ้าแล้วกลับดึกกลับช้า
้ อืม
บางครอบครัวผู้ชายเขาก็ไม่เห็นด้วย
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายมาเย็บเนี่ยผมรู้สึกว่าผู้ชายน่าจะเร็วกว่า
ใช่ไหม
แล้วผู้ชายรู้ผู้ชายใส่เสื้อบอลผู้ชายจะรู้ว่าระหว่างวงแขนเนี่ย
เป็นยังไง
มันต้องเย็บยังไงถ้าคนไม่เป็นเขาจะจับตรงๆแล้วเย็บเวลาใส่มันจะขืนอยู่เสื้อ
โอ้ อ๋อ
แต่บางร้านมันไม่ขืนแต่เขาจะเย็บตามรูปแขนไป
อ๋อ
เวลาแทงไอ้เขาเรียกจักโพ้ไปก็จะโค้งเข้าไงแต่บางคนทางลัดตั้งให้มันตรงเย็บปลืดแต่
โอ้สุดยอดนะ อืม แล้วสมมุติว่าถ้าอยากจะดูผลงานช่างโกฮังนี่ดูได้จากที่ไหนบ้าง
ดูจากที่ไหนไม่ค่อยได้โพสไม่ค่อยได้อะไรใช่เพราะว่าเป็นคนที่ขี้เกียจรับงานแต่ถามว่าขี้เกียจมันก็ใช่ฮะ
มันก็ได้โพสต์นะ อืม แล้วถ้าสมมติมีคนติดต่องานนี่เหมือนติดต่อเย็บเนี่ยติดต่อทางไหนได้บ้าง
ใครก่อน
อ้าวไม่รู้ก็เผื่อว่ามีคนที่จะดูอยู่ไง
เพราะว่าผมบางทีรับหมดบางทีเราไม่รู้ว่าลูกค้ายังไงบางทีความต้องการกับเขากับเราอะ
ไม่เหมือนกัน
เคมีไม่ตรงกันมันก็ไม่ได้เพราะว่างานพวกนี้มันจะเป็นไอเดียขายไอเดียมากกว่า
อืม ผมบอกให้นะนอกจากว่าเย็บผ้าแล้วเขายังมีความเป็น artist อีกนะ
ขี้เกียจขี้เกียจ
introvert อะ introvert โอ
ขี้ ขี้เกียจ้ขี้เกียจถ้าพูดตรงๆขี้เกียจ
ย โหดเกินแหมทุกคนก็ถือว่าวันนี้เราได้สัมภาษณ์นะครับผู้ชายเย็บผ้าไปก็ถือเป็นหนึ่งอาชีพที่
น่าสนใจ
น่าจะน่าสนใจแล้วก็สามารถ
น่าสนใจน่าเย็บแล้วแบบ
สร้างรายได้ให้ด้วยนะ
ใช่แล้วมันผู้ชายเร็วกว่าเร็วกว่าผมว่าผู้ชายโอเคน่าผมอยากให้ผู้ชายมาเย็บผ้า
แล้วก็ ใช่ไหม ใช่ไหม
มัน
วันหนึ่งกี่ตัวได้เอาดีๆสมมุติถ้าเป็นเสื้อเป็นชุดเลยอ่ะเป็นชุดรายออะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรเป็นเสื้ออะไร ชุดลายโยถ้าทำกันจริงๆวันเดียวก็เสร็จเป็นตัวได้ฮะ
ใช่ไหม
ตัวยากๆถ้าเป็นตัวง่ายๆอ่ะวันนึงเขาจะเหมือนกับเสื้อตามตลาดนัดอย่างเงี้ย
อืม
เสื้อผู้หญิงแบบ
เสื้อแบบที่มาเป็นไซส์เป็นไซส์อยู่แล้วอย่างนั้นนะ
เป็นไซส์อย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะมันเขาจะแบ่งเป็นแผนกไปเขาจะมีบล็อกเขาเป็นไซส์ M ไซส์ L เขาจะมีกระดาษแข็งเป็น
อ่า
pattern
อ่า
เขาจะวางกระดาษพับกันหลายๆหลายๆผืนนะ
อืม
เป็นสูงแล้วก็วาง pattern แล้วเขาก็จะตัดเหมือนเสื้อบอลอ่ะ
อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บตามนั้นเลย
เขาตัดปุ๊บฝ่ายตัดก็ตัดไป
ฝ่ายเย็บก็เย็บไป
แล้วก็เขาจะให้ฝ่ายเย็บเย็บก็มาเย็บไม่ต้องทำอะไรแล้วผู้ชายคนไม่เป็นไม่ต้องทำอะไรเย็บนี่ประกอบอ่ะก็เอาเสื้อกัน
แล้วก็รุนอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่เข้าไปให้ตรงมันก็เป็นรูปร่างใช่มันก็เป็นรูปร่างจบเลยอันนี้พูดถึงเสื้อที่แบบ
จบเลย
ตามเสื้อตลาดนัดแบบไม่ใช่ว่าฟิกเรื่องแบบสวยอะไรมากแค่ว่าให้มัน
มันก็เสื้อโหลอย่างเงี้ยนะ
เสื้อหรูอะไรเงี้ยอันนั้นมันคือประกอบแต่ถ้าเป็นแบบเสื้อ
มันราคาเขาไม่ได้แรงด้วยนะ
ใช่ราคาไม่ได้แรงเขาก็เลยประกอบแต่ detail มันไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นให้รู้ว่าเป็น มันใส่ลายยอก็ได้แต่มันไม่หวือหวา
โอเคนะผมว่านะ
โอเคผู้ชายโอเค
ในคลิปนี้นี่ผมมองว่าแบบเอ้ย มาเจอ
แต่มันมีข้อเสียนะผู้ชาย
ยังไง
ถ้าเย็บพวกเสื้อบอลอย่างนี้ผมว่ามันโอเคนะเย็บเสื้อบอลเย็บปิเยาะเปลี่ยนทรงปะกางเกงซ่อมเงี้ยผมว่าโอเคแต่ถ้าผู้ชายอ่ะไป
อืม
เย็บเสื้อผู้หญิงเนี่ยมันจะมีข้อแม้อยู่
ว่า
เวลาเย็บเสื้อเนี่ยผู้หญิงอ่ะมันต้องมีวัดรอบอก
อ๋อ
รอบสะโพก
แล้วแต่วัดสายตาประกอบแว่นนะ <laughs> โอเคเข้าใจเลย
มันมีอย่างนั้น แต่มันมีวิธี
เราอาจจะให้คนอื่นมาวัดก็ได้อย่างนั้น
ใช่แต่ส่วนใหญ่อ่ะอยู่ดีๆให้เมียมาวัดเมียไม่เป็นอย่างเงี้ยเราเป็นอ่ะแต่สำหรับผมว่าผมเป็นคนไม่ฟิกมาก ฟิกมากเพราะอะไรที่เพราะอะไรผม
เราผ่านเรื่องนี้มันก็ได้นะ
ใช่ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่า
<laughs> ใช่ใช่ คือไม่ค่อยชอบผู้หญิงไง
เอ้ย มันไม่ชอบ
ใช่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 
แบบว่าผู้หญิงที่จะตัดกับผมได้คือผู้หญิงที่แบบว่าคุณไม่อายคุณรู้จักกับผมอ่ะ
โอเค ไม่คือเราคิดว่าเราไม่อยากรับงานผู้ชายมั้งเลย <laughs> โอเคทุกคนหยอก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 เลยกันนะก็ถือว่าแบบในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาอยากมาแชร์อะไรอย่างน้อยก็คือว่าอยากให้ทุกคนแบบเฮ้ยมาแชร์อาชีพกันอาจจะเป็น
มา
EP แชร์อาชีพก็ได้
ใช่ใช่
นะครับผมก็ช่วยปิดคลิปให้ผมหน่อยในคลิปนี้
ไงเอามือปิดงี้เหรอ
เกินไปนะครับ
ฝากติดตามเพจเด็กใต้พาเที่ยวด้วยนะฮะ
ได้ครับ
กับบังนนท์
บางนนท์
นอนน้อยนอนน้อยแต่ดูทรงที่ผมจะนอนน้อยกว่าแล้วตอนนี้
แต่คืนนี้ก็ยังไม่ได้นอนแล้ว5 ทุ่ม <laughs> โอเคครับคืนนี้เราขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะไปถ่ายคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับอาชีพของใครต่อนะครับก็นะครับฝากด้วยนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งกริ๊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 ง thank you.